ยน เดี๋ยวปีนี้ก็เปลี่ยนปีที่ผ่านมาก็เปลี่ยนเปลี่ยนซุมุมซุแกค่ะ เพราะว่าบ่ทันได้ถูกใจ ปีนี้มาก็คือย้ายต้นไม้ออกไปหลายเลย นี่ก็เลยลองเบิ่งมาทำความสะอาดโดยการกวาด กวาดใบไม้มือเบาๆค่ะ ใส่ไม้กวาดทางมะพร้าวเบาๆ กวาดเอาเฉพาะส่วนที่อยู่ข้างบนหน้าปุ๋ยได้ ก็เลยตัดสินใจบ่บ่เทพื้นค่ะ อันทั้งบ่ชอบนำ อันแล้วสำคัญคือถ้าแม่นฝนตกลงมา ถ้าเราเทพื้นบ่ได้ เบิ่งด้วยสายตาเปล่านี่ก็ก็สวยอยู่ ก็เลยคิดว่าบ่เทพื้นดีกว่า แบบนี้อะดีแล้ว เราเรามักธรรมชาติเนาะค่ะ มุมที่เขียวๆนั่นก็คือการปลูกต้นไม้หลายๆเด้อค่ะ แล้วเราจะมี อ่า ป่าไม้ธรรมชาติที่เฮ็ดให้เราบ่มี โลกจะบ่ร้อนเลย จั่งอยู่บ้านนาไปเวลาไปจะมีความสุขหลายหลายค่ะ คลิปนี้อาจจะยาวจักหน่อย ชิดกันเลยเด้อค่ะ ระยะประชิดกันเพิ่นจะสูงสูงสูงขึ้นไป อ่า ให้เราได้มีร่มพักอาศัยแล้วก็ต้นผักขี้เหล็กแหน่ผักกะเดาแหน่ปนกันไปค่ะ บัดนี้ไปเวลาไปจะมีความสุขหลายหลายค่ะ คลิปนี้อาจจะยาวจักหน่อย ก้อนหินก้อนหินสีขาวก้อนหินหินคลุกที่หินก่อสร้างนะคะ มาลง คืออยากไปเฮ็ดแท้เชื่อบ่ค่ะสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย จะเน้นก็จะปนไปละกับ อ่า กับก้อนหินของเรา มื้อนี้มันเป็นหน้าฝนเนาะค่ะ ก็เลยเอ๊ะกวาดออกจักหน่อย กวาดออกก็บ่ก็บ่ได้หลายค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ขัง น้ำเพิ่นจะซึมลงใต้ดินเลยค่ะ แต่ว่าถ้ามื้อใดเราไปเทพื้น แล้วก็ทำเป็น อ่า แบบหยาบๆเนาะค่ะ แล้วก็ใส่ไม้ขีดให้มันหยาบๆคือผสมกัน สักพักหนึ่งเพิ่นกรอบเนาะค่ะ ใบไม้มันแห้งหลายกรอบปุ๊บเพิ่นก็จะ ไปสั่งไปเห็นอยู่ไสขอได้ก็ขอ สั่งได้ก็สั่งซี้แหมค่ะ แต่ส่วนมากจะสั่งมาค่ะ สั่งมาแล้วก็ไปหาย่าง อ่า อยู่ร้านต้นไม้ ร้านต้นไม้พวกกระถางต้นไม้ ว่านหัวต่างๆ มีเบิดค่ะ มีเบิดทุกชนิด อันใดบ่มีก็สั่งมา อันใดบ่มีก็ ประมาณ น้อยๆนะคะ <laughs> พอเป็นตาฮักนี่ล่ะ ให้เว้าซะ พอเป็นตาฮักแล้วก็ปลูกต้นไม้นั่น กว่าจะมาถึงแบบนี้นี่เปลี่ยนแต่วันเวลามันก็เลื่อนไปเนาะค่ะเฮ็ดให้ก้อนหินสีขาว กลายเป็นสีหม่นสีหมองไป <laughs> แต่ก็แต่พูดถึงนะคะ กวาดใบไม้ออกแล้ว สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะ บอกเพื่อนๆก่อนเด้อค่ะว่าจะเป็นคลิปยาวจักหน่อย อยากจะขอเก็บไว้เป็นความทรงจำของเจ้าของบ่บ่ขัง น้ำเพิ่นจะซึมลงใต้ดินเลยค่ะ แต่ว่าถ้ามื้อใดเราไปเทพื้น แล้วก็ทำเป็น อ่า แบบหยาบๆเนาะค่ะ แล้วก็ใส่ไม้ขีดให้มันหยาบๆคือในเรื่องของการจัดสวนอยู่หน้าบ้านน้อยๆนี่นะคะบ่ได้สวนใหญ่เด้อค่ะ กับที่เราเอามาก่อสร้างน่ะค่ะ แล้วก็จะเป็นหินก้อนขาวๆหิน อ่า คือพวกกระถางต้นไม้ ว่านหัวต่างๆ มีเบิดค่ะ มีเบิดทุกชนิด อันใดบ่มีก็สั่งมา อันใดบ่มีก็ เอาถังมาเก็บแล้ว มันก็เห็นก้อนหินสวยขึ้นอยู่ค่ะ ก้อนหินก็จะเด่นชัดขึ้นแล้วก็ สามารถ อั่น สามารถบอกให้ต้นไม้นะคะรักธรรมชาติ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจบนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี่ ฝากถึงเพื่อนๆว่า ให้ซอยมีนาเมษาใบเพิ่นจะร่วงร่วงลงมาคักอีหลีค่ะ แต่ก็บ่ได้กวาดเด้ค่ะ ตอนที่เพิ่นร่วงมากๆหลายๆเนี่ยจะบ่ได้กวาดก็จะปล่อยเพิ่นไว้ให้เพิ่นทับตาล่ะ มันอาจจะสะอาด อาจจะกวาดง่าย อาจจะอ่าดูดี แต่เวลาหน้าร้อน หน้าเมษามันจะร้อนขึ้นมื้อนี้มากวาดนี่เพราะว่า ช่วงนี้ใบไม้เพิ่นจะบ่หล่นนะคะ ใบไม้บ่หล่นหน้าฝน ใบไม้จะเขียวงาม จะมีพวกมะฮอกกานีนะคะ ต้นมะฮอกกานีที่ที่ปลูกไว้เป็นฮ่ม ต้นอ่าต้นหางนกยูงนะคะ ที่ปลูกไว้เป็นฮ่มเพิ่นจะคือปลูกระยะไกลเบิ่งด้วยสายตาเปล่านี่ก็ก็สวยอยู่ ก็เลยคิดว่าบ่เทพื้นดีกว่า แบบนี้อะดีแล้วเฮาเฮามักธรรมชาติเนาะค่ะ มุมที่เขียวๆนั่นก็คือถมกัน สักพักหนึ่งเพิ่นกรอบเนาะค่ะ ใบไม้มันแห้งหลายกรอบปุ๊บเพิ่นก็จะ ตัวนี้มากวาดนี่เพราะว่า ช่วงนี้ใบไม้เพิ่นจะบ่หล่นนะคะ ใบไม้บ่หล่นหน้าฝน ใบไม้จะเขียวงาม จะมีพวกมะฮอกกานีนะคะงามให้เฮาเหมือนกับที่เฮาเคยไปคาเฟแล้วก็อยากได้ อ่าลักษณะจะคือกันนะคะก็สวยนะคะ เคยคิดอยู่ค่ะว่า เอ๊ะหรือว่าจะเทปานล่ะ มันอาจจะสะอาด อาจจะกวาดง่าย อาจจะอ่าดูดี แต่เวลาหน้าร้อน หน้าเมษามันจะร้อนขึ้นมาน้ำขังก็จะเป็นตะไคร่น้ำก็มื่นหัวแตกหัวแตนไปจั่งซี้แหมค่ะก็เลยโอ๊ยบ่เฮ็ดดอก ธรรมชาติดีที่สุดนะคะ ก็เลยปล่อยทิ้งไว้ บัดนี้มาแห้งเลยค่ะ ไอ้ตัวเนื้อของปูนน่ะ แล้วก็มันบ่แม่นความชอบของเราเนาะค่ะเราชอบแบบนี้ ชอบแบบธรรมชาติ ถึงจะมีต้นไม้ใบไม้หล่นลงมาเราก็เอาไปทำเป็นน่ะ เราลืมไปว่าเราต้องศึกษาเรื่องของต้นไม้ที่เราเอามาปลูกค่ะ ว่าปลูกต้นใดแหน่ใบไม้บ่ผลัดใบ บัดนี้สิ่งสิ่งที่พบก็คือเจ้าของซึมนะคะน้ำจะบ่น้ำจะบ่ขัง หรือน้ำจะบ่หง ภาษาบ้านเราน้ำบ่หงในเรื่องของการจัดสวนอยู่หน้าบ้านน้อยๆนี่นะคะบ่ได้สวนใหญ่เดะค่ะ กับนี้มากวาดนี่เพราะว่า ช่วงนี้ใบไม้เพิ่นจะบ่หล่นนะคะ ใบไม้บ่หล่นหน้าฝน ใบไม้จะเขียวงาม จะมีพวกมะฮอกกานีนะคะ ไปสั่งไปเห็นอยู่ไสขอได้ก็ขอสั่งได้ก็สั่งซี้แหมค่ะ แต่ส่วนมากจะสั่งมาค่ะ สั่งมาแล้วก็ไปหาย่าง อ่าอยู่ร้านต้นไม้ร้านต้นไม้คือธรรมชาติ พอเวลาที่ฝนตกลงมานะคะ น้ำจะซึมลงเร็วค่ะ ถ้าเราอ่าใส่ก้อนหิน อันที่เราทำอยู่นี่ค่ะ น้ำเพิ่นจะมีนาเมษาใบเพิ่นจะร่วงร่วงลงมาคักอีหลีค่ะ แต่ก็บ่ได้กวาดเดะค่ะ ตอนที่เพิ่นร่วงมากๆหลายๆเนี่ยจะบ่ได้กวาด ก็จะปล่อยเพิ่นไว้ให้เพิ่นทับกระสอบปุ๋ยนี่ล่ะ ส่วนมากก็จะซื้อมาไว้เป็นขอบ คือเราจะเฮ็ดขอบเป็นแนวว่า ขอบถนน ขอบกระถางจะมีก้อนหินสีขาวเฮ็ดให้เด่นชัดเนาะค่ะ เอาถังมาเก็บแล้ว มันก็เห็นก้อนหินสวยขึ้นอยู่ค่ะ ก้อนหินก็จะเด่นชัดขึ้นแล้วก็ สามารถอั่น สามารถบอกให้เบิ่งด้วยสายตาเปล่านี่ก็ก็สวยอยู่ ก็เลยคิดว่าบ่เทพื้นดีกว่าแบบนี้อะดีแล้วเฮาเฮามักธรรมชาติเนาะค่ะ มุมที่เขียวๆนั่นก็คือต้นไม้นะคะรักธรรมชาติ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจบนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี่ ฝากถึงเพื่อนๆว่า ให้ซอยแม่น้ำโขง อันหินนี่จะแพงค่ะ ถุงละถุงละเกือบสองร้อยถุง ประมาณบ่ถึงบ่ถึงกระสอบปุ๋ยเด้อค่ะครึ่งต้นไม้นะคะรักธรรมชาติ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจบนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี่ ฝากถึงเพื่อนๆว่า ให้ซอยน้ำขังก็จะเป็นตะไคร่น้ำก็มื่นหัวแตกหัวแตนไปจั่งซี้แหมค่ะก็เลยโอ๊ยบ่เฮ็ดดอก ธรรมชาติดีที่สุดนะคะ ก็เลยปล่อยทิ้งไว้ บัดนี้มาบ้านสวนนี่บ่ร้อนเลยค่ะ เย็นสบาย มีลมมีอ่าหม้องหลบแดด สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพิ่นซึมนะคะน้ำจะบ่น้ำจะบ่ขัง หรือน้ำจะบ่หง ภาษาบ้านเฮาน้ำบ่หง สามารถที่จะเฮ็ดคลิปสั้นกว่านี้ได้เนาะค่ะ มื้อนี้ก็จะมาเรื่องของมาบ้านสวนค่ะ บ้านสวนนี่จะจัดเป็นบ้านสวนอีหลีค่ะ เพราะว่าเวลาเราไปบ้านสวนนี่บ่ร้อนเลยค่ะ เย็นสบาย มีลมมีอ่าหม้องหลบแดด สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพิ่นได้ระดับนะคะ บ่ได้ระดับเพราะว่าเราอยากเฮ็ดเองบ่ค่ะ ถ้าเทบ่ได้ระดับปุ๊บก็คือธรรมชาติ พอเวลาที่ฝนตกลงมานะคะ น้ำจะซึมลงเร็วค่ะ ถ้าเราอ่าใส่ก้อนหิน อันที่เราทำอยู่นี่ค่ะ น้ำเพิ่นจะแต่วันเวลามันก็เลื่อนไปเนาะค่ะเฮ็ดให้ก้อนหินสีขาว กลายเป็นสีหม่นสีหมองไป <laughs> แต่ก็แต่พูดถึงนะคะ กวาดใบไม้ออกแล้วบ้านสวนนี่บ่ร้อนเลยค่ะ เย็นสบาย มีลมมีอ่าหม้องหลบแดด สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพิ่นไปเที่ยวคาเฟเนาะค่ะ ไปกินกาแฟอยู่ร้านคาเฟนี่เขามีความรู้สึกว่า เอ๊ะเขาเจ้าคือจัด อันสวนได้งามแท้ เอาก้อนหินมาลง เอาบ่ขัง น้ำเพิ่นจะซึมลงใต้ดินเลยค่ะ แต่ว่าถ้ามื้อใดเราไปเทพื้น แล้วก็ทำเป็นอ่าแบบหยาบๆเนาะค่ะ แล้วก็ใส่ไม้ขีดให้มันหยาบๆคือว่าล่ะ มันอาจจะสะอาด อาจจะกวาดง่าย อาจจะอ่าดูดี แต่เวลาหน้าร้อน หน้าเมษามันจะร้อนขึ้นมาบ้านสวนนี่บ่ร้อนเลยค่ะ เย็นสบาย มีลมมีอ่าหม้องหลบแดด สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพิ่นก็คือธรรมชาติ พอเวลาที่ฝนตกลงมานะคะ น้ำจะซึมลงเร็วค่ะ ถ้าเราอ่าใส่ก้อนหิน อันที่เราทำอยู่นี่ค่ะ น้ำเพิ่นจะมาแห้งเลยค่ะ ไอ้ตัวเนื้อของปูนน่ะ แล้วก็มันบ่แม่นความชอบของเราเนาะค่ะเราชอบแบบนี้ ชอบแบบธรรมชาติ ถึงจะมีต้นไม้ใบไม้หล่นลงมาเราก็เอาไปทำเป็นกรอบเนาะค่ะ เพิ่นก็ละลายไป อ่า แห้งไปกรอบไป เฮาเหยียบไปเหยียบมาย่างไปย่างมาเนาะค่ะ ลมพัดแหน่ก็ปลิวไป มื้อนี้ เฮาลืมไปว่าเราต้องศึกษาเรื่องของต้นไม้ที่เราเอามาปลูกค่ะ ว่าปลูกต้นใดแหน่ใบไม้บ่ผลัดใบ บัดนี้สิ่งสิ่งที่พบก็คือเจ้าของต้นไม้นะคะ รักธรรมชาติ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจบนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้ ฝากถึงเพื่อนๆว่า ให้ซอยชิดกันเลยเด้อค่ะระยะประชิดกันเพิ่นจะสูงสูงสูงขึ้นไป อ่าให้เราได้มีร่มพักอาศัยแล้วก็ต้นผักขี้เหล็กแหน่ผักกะเดาแหน่ปนกันไปค่ะ บัดนี้ก้อนหินก้อนหินสีขาวก้อนหินหินคลุกที่หินก่อสร้างนะคะ มาลง คืออยากไปเฮ็ดแท้เชื่อบ่ค่ะสิบปีที่ผ่านมานี่ จะเน้นช่วงนี้เพิ่นบ่เพิ่นบ่ อั่น ผลัดใบก็เลยกวาดจักหน่อยนี่ เบิ่งแล้วก็งามอยู่เดะเนาะค่ะปุ๋ย